สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่าน เหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อสามวันก่อนครับท่าน สองสามวันแล้วนะครับที่ได้มาครับเป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับเนี่ยยังไม่ได้ทำการล้างนะครับผมเก็บไว้เพื่อที่จะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูเลยครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับ เป็นพระเศียรเล็กนะครับเนี่ยดูดิครับคมชัดเจ๋วขนาดไหนท่านดูเองแล้วกันนะครับท่าน มีรอยขีดข่วนอยู่เหมือนกันครับแต่น้อยมากนะครับท่านจะดูมุมไหนก็แล้วแต่ครับก็มีรอยขีดข่วนอยู่เหมือนกันแต่น้อยมากนะครับท่านแบบนี้นะครับพลิกกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับท่าน สวยงามเอาการนะครับรอยบุบรอยบี้เนี่ยมีแน่นอนครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้แต่เป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนแล้วผมจะ พาพี่ๆเพื่อนน้องๆไปดูแล้วกันนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน นี่ครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย เก้าเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับท่านเก้าเหลี่ยมนะครับสวยงามกันครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูครับว่าเป็นไงมั่งเนี่ยคมชัดเจ๋วสวยงามมากนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดครับเสียอย่างเดียวครับที่ยังไม่ได้ทำการล้างครับก็เลยยังไม่เห็นความชัดเจน มากไปกว่านี้ครับท่านแต่นี้ก็ยังชัดเจนให้เห็นอยู่นะครับท่าน มาดูขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้นี่ครับ ไม่มีการสึกหรอเลยครับท่านชัดเจ๋วมากเลยครับเนี่ยครับคมชัดเจ๋วมากเลยครับเนี่ยรอยบุบรอยบี้มีครับแต่น้อยมากครับท่าน ดูสิครับ ขอบเฟืองนะครับขอบเฟืองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญห้าบาทครับทุกพศจะเป็นแบบนี้ครับท่านเรามาดูด้านหลังครับด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับท่าน สองห้าสี่สี่นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญสิบบาทแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผลิตแค่สองล้านกว่าๆเท่านั้นเองครับสำหรับ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สี่นะครับ ส่วนตรงกลางคือ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม ต่ำลงมาอีกนิด คือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ และอีกจุดหนึ่งครับคือกระเบื้องครับเนี่ยกระเบื้องเห็นความชัดเจ๋วมากเลยครับกระเบื้องครับเห็นทุกแผ่นเลยครับเห็นไหม สุดยอดของเหรียญเลยครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยก็จะหาเจอได้ ยากมากพอสมควรนะครับสำหรับ ปีพศนี้นะครับท่านจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่เราไปดูนะครับ สำหรับ น้ำหนักของเหรียญครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้ามิลลิเมตรนะครับท่าน เฮ้ยไม่ใช่เนี่ย เจ็ดจุดห้ากรัมนะครับท่าน เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่านเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับท่านนี่ครับเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบ สี่มิลลิเมตรนะครับเนี่ย มางี้ครับมานี้ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเหมือนกันนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เหรียญห้าบาทพระเศียรเล็กนะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน เจ็ดสิบหกล้านเศษๆนะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทไปแล้วครับท่าน ข้อมูลเก่าเขาให้เจ็ดสิบบาทครับแต่การประเมินครั้งล่าสุดนั้นเมื่อเดือนกว่าๆแล้วครับท่านเขาเพิ่มมาให้อีกสามสิบบาทคือราคาขยับขึ้นมาอีกสามสิบบาทเป็น หนึ่งร้อยบาทพอดิบพอดีเลยครับท่าน ส่วนผ่านการใช้แล้วครับ ผ่านการใช้ไม่ขยับครับตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบห้าบาทถึงสี่สิบบาทเท่าเดิมเองนะครับ